สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดแผลเล็กนะครับที่หน่วยศัลย์ทางเดินอาหารรามาเนี่ยเราก็ได้ทำมาเป็นเวลานานแล้วนะครับคราวนี้เนี่ย พอหมดโควิดไปเนี่ย การบริการทางด้านนี้เนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าคนไข้มะเร็งคนไข้ที่ จำเป็นจะต้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะได้รับการรักษาช้าลงแต่ว่าไม่เยอะนะครับคนไข้มะเร็งเราก็ยังทำกันอยู่แต่คนไข้ทั่วๆไปนะครับอาจจะช้าลงแล้วก็มี การเสียเวลานะครับที่จะต้องรอนะครับพอหลังจากโควิดหมดเนี่ย service หรือว่าการดูแลผู้ป่วยตรงนี้ก็น่าจะกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีน้อง resident แล้วก็มีพยาบาลที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดในหน่วยศัลย์ทางเดินอาหารนะครับก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการผ่าตัดนะครับแผลเล็กนะครับในศัลย์ทางเดินอาหาร ครับคนที่ทำผ่าตัดแผลเล็กในโรงพยาบาลรามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์ชัยรัตน์ใช่ไหมแล้วก็อาจารย์จักรพันธ์จิรศิริธรรมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีน้องที่เรียนที่อนุภาพนะครับก็จะได้มาช่วยเรานะครับในการขยายความนะครับถ้าเห็นจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยฝั่งนี้มันเป็นเรื่องของการผ่าตัดปกติการผ่าตัดแผลเล็กก็จะเป็นฝั่งนี้รูปของการหลังผ่าตัดนะครับ ขอให้น้องต่อไปเลย
ครับในส่วนของแผลผ่าตัดที่เป็นผ่าตัดเปิดแผลใหญ่นะครับ จะสังเกตได้ว่า ลักษณะแผลผ่าตัดเนี่ยจะทิ้งร่องรอยของแผลไว้ยาวนะครับ บางคนยาวถึง 10 เซนหรือถึง 20 เซนได้ในบางรายนะครับ ในขณะที่เป็นแผลผ่าตัดเล็กเนี่ยตัวแผลก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ อาจจะอยู่ที่แค่ประมาณสัก 2-3 เซนอย่างมากที่สุดก็ไม่น่าเกินสัก 5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องการผ่าตัดนะครับ ในห้องผ่าตัดเนี่ยก็เทคนิคที่จะใช้ก็จะเป็นเรื่องของการ ส่องกล้องนะครับ ผ่านทาง port หรือตัว ช่องทางเล็กๆ เพื่อมองเข้าไปภายในช่องท้องนะครับ ซึ่งตัวแผลที่จะใช้ในการเอาตัวกล้องส่องเข้าไปก็แค่ประมาณสัก1เซนติเมตรเองนะครับ
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมจะเห็นว่าบางเคสก็จับแค่นี้ใช่ไหม
เจาะแผลทั้งหมด ครับ แผลเจาะแค่ประมาณ 3-4 รูเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเห็น ภายอวัยวะภายในทั่วทั้งท้องได้ แล้วก็ทำการผ่าตัดได้ไม่ต่างจากการผ่าตัดใน การผ่าตัดเปิดแผลใหญ่เลยนะครับ
ความเจ็บมันก็น่าจะน้อยลงถูกไหมได้เคยเจอคนไข้ไหมเท่าที่เราดูกันนะ
ถูกต้องครับ ครับเท่าที่ติดตามทั้งในช่วงผ่าตัด หลังผ่าตัดทันที แล้วก็หลังจากมาตรวจติดตามที่ผู้ป่วยนอกก็ผู้ป่วยทุกคนพูดเหมือนกันว่าอาการปวดน้อยกว่า กลับบ้านแล้วคล่องตัวกว่าทำงานได้เร็วขึ้นมากกว่าครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าแผลเล็กนะโอกาสติดเชื้อของแผลเนี่ยบางครั้งเราจะเห็นเลยใช่ไหมบางคนมาด้วยเรื่องของแผลติดเชื้อซึ่งค่อนข้างเยอะกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็โอกาสแผลที่จะติดเชื้อในกลุ่มพวกนี้ผมว่าคิดว่าน้อยกว่านะครับน่าจะมีความสัมพันธ์เนาะ คนไข้ก็น่าจะฟื้นตัวไปทำงานได้เร็วกว่าใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าโรคทุกโรคมันบางครั้งอาจจะผ่าไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะมีคุณพยาบาลที่จะดูแลเรื่องนี้มาคุยกับเราอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นพี่โยนะครับอยู่กับเรามานานมากแล้วนะครับตั้งแต่ ตอนผมเป็นรสพพี่โยก็อยู่นะครับพี่โยก็เรามาเจอกันตั้งแต่ยุคผ่าตัดที่เป็นแผลเปิดใช่ไหมรุ่นผมไม่มีพวกนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยังไม่มี
หลังๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นพี่โยเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในคนไข้ที่เราดูเนี่ยตั้งแต่ยุคผมเรียนเป็นนสพเนี่ยกับปัจจุบันเนี่ยคนไข้สะดวกสบายเยอะขึ้นไหมครับ
สะดวกสบายเยอะขึ้นค่ะแล้วก็มีการเดิมอ่ะเราจะผ่าตัดแผลใหญ่ ก็การฟื้นตัวก็นานหลายวันหน่อยแต่พอเรามีการผ่าตัดแผลเล็กด้วยการส่องกล้องเข้ามาคนไข้ก็โอเคว่าฟื้นตัวเร็วส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายหรือการดูแลแผลเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายนี่อาจจะมีเสียส่วนเกินนิดหน่อยตามสิทธิ์ของผู้ป่วยแต่ละคนแต่ละท่านแล้วก็การดูแลก็หายเร็วขึ้น ไปนอนโรงพยาบาลก็น้อยวันลงค่ะ
คนไข้ก็ประทับใจใช่ไหมครับที่ดูหลายๆคน
ประทับใจใช่ค่ะ
นะครับ น้องมีอะไรจะเสริมอีกไหม
ครับก็เท่าที่ผมมาดูผู้ป่วยติดตาม ผลการรักษานะครับก็ ตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาจนถึงตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เป็นผ่าตัดแผลเล็กค่อนข้างมากแล้วนะครับก็รู้สึกว่าคนไข้ส่วนใหญ่เมื่อต้อง เลือกทำการผ่าตัดแบบไหนส่วนใหญ่จะพึงพอใจที่จะเลือกผ่าตัด แบบเปิดแผลเล็กนะครับถึงแม้ว่าจะมีส่วนต่างอยู่บ้างแต่ว่าได้ผลการผ่าตัดที่น่าพึงพอใจคนไข้มักจะนิยมเลือกแบบนี้เท่าที่ผมสังเกตครับ
กลับไปทำงานได้เร็วขึ้นก็อาจจะ
ได้เร็วขึ้น
ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับ
แล้วก็นอนโรงพยาบาลน้อยลง
น้อยลงนะครับก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่บางคนที่จะต้องจ่ายค่านอนโรงพยาบาลเองก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายส่วนนี้เนี่ย
น้อยวันลงใช่ ที่
มันไป
ค่อนข้างที่จะสูงถ้าผ่าตัดใหญ่
ครับก็ไป
ก็
balance กันนะครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ